สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำขนมชั้นด้วยกันนะคะ ขนมชั้นใบเตยค่ะ เหนียวหนึบกำลังดีเลยค่ะ หวานมัน อร่อยค่ะ ความหวานกำลังพอดี ชั้นก็แยกเป็นชั้นดีนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเรามาคั้นน้ำใบเตยกันก่อนนะคะ ก่อนทำต้องล้างทำความสะอาดใบเตยก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนสั้นๆค่ะ ท่อนเล็กๆ เราใช้อยู่ประมาณ สามสิบ ใบนะคะ ต่อน้ำถ้วยครึ่งค่ะ เราใส่ใบเตยไปแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เราจะทำน้ำใบเตยแบบเข้มข้นค่ะปั่นเสร็จแล้วเราก็จะมากรองนะคะ ใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ได้ค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้แบบนี้ค่ะ ใช้กระชอนเราก็บีบคั้นน้ำออกมาให้หมดเลยนะคะจากนั้นเราก็เอาใบเตยที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ในโถเดิมเลยค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำที่เราปั่นออกมาแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราจะทำน้ำใบเตยแบบเข้มข้นกันค่ะเราก็มาปั่นซ้ำแบบเดิมเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาออกมากรองแบบเดิมนะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยแบบเข้มข้นขึ้นค่ะ เรามากรองสักสองสามรอบก็ได้นะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยแบบเข้มข้นค่ะ เราไปทำขนมด้วยกันเลยค่ะ ถ้าใครดูอัตราส่วนไม่ทันก็ไปดูใต้คลิปได้นะคะ ใช้หัวกะทิกล่องอยู่ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ ใครใช้กะทิคั้นสดก็ได้นะคะ น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เราไปตั้งเตาไฟเลยค่ะ เอามาตั้งเตาไฟแล้วก็คน ไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะคะ แค่ปุดๆขอบด้านข้างก็พอค่ะ เดี๋ยวกะทิเขาจะแตกมัน ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ น้ำตาลกับเกลือละลายแล้ว เราก็พักไว้ก่อน ไปทำส่วนของแป้งกันนะคะ แป้งมัน สองร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า แปดสิบ กรัม ทยอยใส่น้ำตาลที่เราเคี่ยวเอาไว้นะคะ ค่อยๆใส่แล้วคนไปเรื่อยๆค่ะ ใครจะใช้มือนวดก็ได้นะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้แป้งเขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เพิ่มความหอมใส่กลิ่นมะลิหนึ่งฝาค่ะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าจะมีกลิ่นหอมของใบเตยอยู่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็เอาแป้งที่เราละลายนะคะ มากรองอีกทีหนึ่งค่ะ แบ่งเป็นสองส่วนเลยนะคะ กรองเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำใบเตย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ในหนึ่งถ้วยนะคะ อีกถ้วยเราก็จะปล่อยเป็นสีขาวไว้ค่ะ นึ่งถาดไว้รอเลยค่ะ ห้านาทีเราก็เอาขนมมาหยอดแม่พิมพ์เลยนะคะ ชั้นละเท่าๆกันค่ะ ชั้นแรกเรานึ่งประมาณ หก นาทีนะคะ แล้วแต่ความหนาบางของที่หยอดนะคะ เราก็ดูความใสของแป้งก็ได้ค่ะ ถ้าแป้งสุกเขาจะมีสีเข้มขึ้น ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม นึ่งนาทีก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราต้องดูความใสของเนื้อแป้งค่ะเนี่ยถ้าสุกเขาจะมีสีเขียวเข้มเลยนะคะ สีเขาก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าสีขาวก็จะเป็นสีขาวใสนะคะ เราลองแตะๆดูก่อนได้ค่ะ สุกแล้วค่ะพิมพ์แรก เดี๋ยวเรามายกออกจากเตากันเลยนะคะขนมเราจะเนียนใสเลยนะคะ เดี๋ยวเราออกจากพิมพ์กันค่ะ ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ถึงแกะออกจากพิมพ์เรามาตัดแบ่งขนมกันนะคะ ที่ตัดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ใครใช้ก็เอาที่ตัดคมๆเขาจะสวยกริบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองดึงเนื้อขนมก็จะเหนียวหนึบเลยนะคะ ดึงไปชั้นลอกง่ายค่ะ สูตรนี้ลงตัวมากเลยค่ะ หวานมันกำลังพอดีค่ะ แล้วก็แยกชั้นได้ดีด้วยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ